มีเพียงหลัก สิบ คันในประเทศไทยเท่านั้น เพราะเขาคือรุ่นพิเศษ Limited Edition ค่ะ ที่มีชื่อรุ่นว่า Edition วัน นะคะ ได้ทั้งสีพิเศษแบบ Designo ภายในแบบพิเศษ ออปชั่นอลังอลังเต็มๆ โอ้แม่เจ้า หากว่าภายนอกเนี่ยดูดุดันเหมือนปลาฉลามนะ ข้างในเนี่ยก็ยิ่งดูเหมือนกับ อะไรเดีย สัตว์ประหลาดทางทะเลนะ เป็นความสีดำนะคะจำตัวโลโก้ benz ที่เป็นทึบได้ไหมคะ ตัวนั้นคือเซ็นเซอร์ Distronic Brake เราสามารถปรับให้ตัวรถเนี่ยรักษาระยะห่างจากสิ่งกีดขวางด้านหน้ากี่เมตรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกได้ตามความต้องการของเราเลย สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกๆคนเลยค่ะเน่งๆเองค่ะธิดาหวังดำรงเวทและเรากำลังอยู่กันกับการไลฟ์สดๆ แบบ real ๆนะคะ จากโชว์รูมของ Benz Motor Mall ที่ถนนรัชดาภิเษกนะคะ ในขณะนี้เลย วันนี้นะคะ รถที่เน่งจะพาทุกคนมาทำความรู้จักเนี่ยเรียกว่าเป็นรถที่พิเศษมากๆนะคะขนาดทีมงานของ Motor Mall หลายๆคนเนี่ยพอขับเข้ามาในโชว์รูมปุ๊บเนี่ย ร้องกรีดร้องแบบโอ้โห สวยมากอยากได้ คือขนาดเราขายรถเบนซ์รถ บี เอ็ม ทุกวันนะ ยังเป็นคันที่เรียกว่าเรียกเสียงกรีดร้องได้มากจริง ๆ ค่ะ เพราะคันนี้นะคะคือ CLS สามร้อยดี ที่มีความพิเศษ มีเพียงหลัก สิบ คันในประเทศไทยเท่านั้น เพราะเขาคือรุ่นพิเศษ Limited Edition ค่ะ ที่มีชื่อรุ่นว่า Edition วัน นะคะ ได้ทั้งสีพิเศษแบบ Designo ภายในแบบพิเศษ ออปชั่นอลังอลังเต็มๆ ซึ่งวันนี้นิ้งจะมารีวิวให้ดูกันแบบเต็มๆไปเลยว่ามันมีความพิเศษยังไงบ้าง แล้วราคาก็พิเศษมากๆอีกเช่นกัน เพราะว่าออกห้างมา ห้าจุดสามสาม ล้าน กับความเป็นโฉมปัจจุบันนะคะ เราขายเพียง สามจุดสี่เก้า ล้านบาทเท่านั้น แล้วมันไม่ใช่ว่าคุณกำเงินไปศูนย์เบนซ์แล้วมันจะซื้อได้เนาะ เพราะมันเป็น Limited Edition มันไม่ได้มีอีกแล้วสำหรับสีพิเศษและภายในพิเศษแบบนี้ เพราะฉะนั้นใครพร้อมอนุญาตให้ F ก่อนจองก่อน จบจองล็อกก่อนได้เลยนะคะ มาดูรีวิวกันแบบเต็มๆกันเลยค่ะ ดูภายนอกก่อนเลยนะคะ โอ้โห เรียกว่าสีสวยมากค่ะ กับความเป็นสีพิเศษ Designo Selenite Grey นะคะ เป็นสีเทาที่ลงตัวพอดีไม่เข้มไม่อ่อนเกินไป แล้วพอเขาเป็นสี matte นะคะ ด้านมาทำให้เด่น เรียกว่าขับไปเนี่ยไม่เหมือนใครในถนนแน่นอนค่ะ สวยจริงๆนะคะ แล้วเจ้าของเก่าเนี่ยเขาได้ wrap ใสทั้งคันนะคะ เป็นการ wrap wrap แบบ texture ด้านนะคะ ทับมานะคะทำให้ถนอมของการใช้งานของตัวสีอีกด้วย โอ้โห ยิ่งสะท้อนแสงเข้ากล้องนี่ยิ่งหล่อมากๆนะคะ ตัวที่เป็น Edition วันเนี่ยอะไรที่เป็นออปชันที่ท็อปที่สุดเขาจะใส่มาหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะคะตัวท็อป Multi Beam แอล อี ดี ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดของ Mercedes-Benz เป็น แอล อี ดี หลายสิบดวงที่ทำงานสอดประสานกัน หน้ากระจังสิคะหล่อมากๆ หน้ากระจังของ CLS โฉมนี้เนี่ยมันหล่อตรงที่ว่ามันเป็นองศาที่คว่ำลงค่ะทุกคน มันเลยให้ความรู้สึกดุดันโหดร้ายนะ ให้อารมณ์เหมือนแบบว่า Maserati นะคะ เหมือนอารมณ์แบบ <laughs> เป็นสัตว์อสูรกายเป็น beast ประมาณนี้เลยนะคะ หน้ากระจังก็จะเป็น Diamond Grille นะคะ เป็นเม็ดโครเมียมรูป diamond กระจายอยู่ทั่วกระจัง แล้วก็มีโลโก้ Mercedes-Benz ดาวสามแฉกใหญ่อยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งเป็นโลโก้แบบทึบที่มีเซ็นเซอร์ Distronic สำหรับเว้นระยะห่างจากคันหน้าอย่างอัตโนมัติอีกด้วยค่ะ ด้านหน้าหล่อๆกันไปแล้วนะคะ ล้อแม็กซ์ก็เหมือนกับมงกุฎของตัวรถ ตัว Edition วันเนี่ยจะได้ล้อแม็กซ์สีดำลายซี่ถี่ที่เป็นแม็กซ์ใหญ่กว่าตัวธรรมดาก็คือขอบ สิบเก้า นะคะ แต่ตัวนี้จะได้เป็นขอบ ยี่สิบ เลยทีเดียวนะคะ แล้วเมื่อเรามองมาทางด้านข้าง เราก็จะได้เห็นตัวแบชของความเป็น Edition วันนะคะ บ่งบอกความเป็น Limited Edition ของ CLS คันนี้นั่นเองค่ะ มองข้างๆนะคะ ให้ทุกคนเห็นถึงเส้นสายของเขานะคะ ที่มีความคูปมีความโค้งมนไล่ลาด เส้นนำสายตาจากด้านหน้ามาถึงด้านหลังมากๆเลยนะคะ CLS เนี่ยเป็น Product Line ของ Mercedes-Benz ที่อยู่ในตระกูล Coupe นะคะ ก็คือเป็นรถสปอร์ต ไม่ได้เป็นอยู่ในตระกูลของรถซีดาน ซึ่งเป็นรถเก๋งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหัวใจของการดีไซน์ต่างๆนะมันเป็นรถสปอร์ตโดยแท้ true นะคะ ด้านหลังก็จะโค้งมนนะคะลงมามากๆเลย แล้วก็สามารถที่จะเปิดนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าจิ้มตรงโลโก้เข้าไปเลยนะคะ ก็จะเปิดให้เห็นพื้นที่ใส่ของอันกว้างใหญ่ แล้วเห็นเป็นรถสปอร์ตแบบนี้ใส่ของได้เยอะนะ เพราะว่าเราสามารถที่จะ ปรับตัวดึงนะคะ แล้วก็พับเบาะหลังลงไป ใส่ของยาวจากข้างหลังเนี่ยลงไปชนหลังเบาะคนขับได้เลย ตอนปิดก็คือปิดแบบไฟฟ้าง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ พามาดูข้างในดีกว่า ข้างในคืออยากจะบอกว่าสวยสะกดใจมาก สวยใจขาดดิ้นมากนะคะ เข้าออก keyless go แน่นอนนะคะ เพราะกุญแจไว้ในกระเป๋า ด้านบนจะเป็น sunroof นะคะสำหรับ CLS ทุกโฉมนะคะ จะไม่ได้เป็น pano roof เพราะว่าหลังคาเขามีความโค้งมากเป็น coupe เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวท็อปสุดสำหรับหลังคาก็จะเป็นเอ่อ sunroof แบบนี้นะคะ โอ้โห คือเปิดปุ๊บ แค่กระจกหล่นก็เซ็กซี่แล้วนึกออกไหม มันมีความแบบ sleek ของเส้นสายมากๆ โอ้โห ภายในค่ะ หล่อมาก โอ้แม่เจ้า หากว่าภายนอกเนี่ยดูดุดันเหมือนปลาฉลามนะ ข้างในเนี่ยก็ยิ่งดูเหมือนกับ อะไรเดีย สัตว์ประหลาดทางทะเลนะ เป็นความสีดำนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยจะได้เป็นลาย diamond cut ด้วยนะคะ พิเศษกว่าตัว CLS สามร้อย D AMG ธรรมดา แล้วตรงคิ้วต่างๆเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าเป็นสี copper ค่ะ เป็นสีทองแดง ซึ่งเราไม่เคยเห็น Mercedes-Benz ทำคิ้วสี copper มาก่อนเลยนะคะ จะเข้ากันทั้งหมดเลยตั้งแต่ตัวเบาะนะคะ คอนโซลด้านบนนะคะ ก็จะเป็นหนังทั้งหมด แล้วก็เป็นเอ่อเย็บกุนด้ายสี copper ทั้งหมดนะคะ ทั้งแผงประตูคอนโซลด้านบนนะคะ รอบช่องแอร์ต่างๆ ก็จะเป็นอย่างเดียวกัน นอกจากนั้นนะคะ การเลือกสรรวัตถุดิบเนี่ยก็พรีเมียมมากๆนะคะ อันนี้เขาจะใช้เป็นหนัง Nappa ล้วนอย่างเดียวเลยนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยหนัง Nappa มันคือหนังลูกวัวที่ไม่มี grain นะคะ เขาจะใช้เฉพาะที่พวงมาลัยเท่านั้นสำหรับรถรุ่นท็อป แต่คันนี้จะเป็นหนัง Nappa ทั้งคันเลย สิ่งที่อยากอวดมากที่สุดของรถคันนี้นะ อยู่ที่ใจกลางของคอนโซลนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยไปดูรอบเอ่อไปดูจากฝั่งนู้นพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ว่าคืออะไรนะคะ เราอาจจะเคยดูรีวิวซุปเปอร์คาร์นะคะ หลายๆรุ่นนะคะ ที่เขาเอา Luxury Watch นะคะ ที่เป็น เดี๋ยวฝั่งนู้นได้ไหมคะเอ่อเอา Luxury Watch นะคะ ยี่ห้อต่างๆนะคะ เอามาใส่ในตัวรถ แต่นั่นเรากำลังพูดถึงซุปเปอร์คาร์หรือไฮเปอร์คาร์ที่ราคาคันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่ห้าสิบ ล้าน แล้วเขาก็ไปเอาปาเต็กมาใส่นึกออกไหมแบบว่าอารมณ์เหมือนซุปเปอร์คาร์ที่แบบเขาเอาปาเต็กมาเป็นนาฬิกาข้างในอะไรอย่างเงี้ย แต่คันนี้ทุกคนคะ เราขายสามล้านสี่เก้านะคะ แต่ นาฬิกาเรือนนี้ก็เป็นแสนแล้วทุกคน พระเจ้านะคะ คันนี้เนี่ยตัว Edition วันได้นาฬิกาเป็นตัว IWC นะคะ ซึ่ง ขั้นต่ำที่ขายก็คือเรือนละแสน ขั้นแพงก็คือหลายหลายล้านนะคะ แล้วถามว่าแค่นาฬิกาก็พรีเมียมแล้วอะนะคะ แค่ สาม ล้านกว่าเนี่ยจะไปหาจากไหนอีกนะคะทุกคนอ่ะคราวนี้นะคะ เราถอยหลังกลับไปนะคะ สตาร์ทเครื่อง Ambient Light ติดได้ feeling กันแบบเต็มๆนะคะ หกสิบ กว่าสีปรับไปได้เลยนะคะ ตาม Mood and Tone ของเราในวันนั้น และแล้วฝนก็เริ่มตกลงมา again นะคะ อ่ะ ข้างหน้าจอนะคะก็จะเป็นจอใหญ่มาก สิบสองจุดสาม นิ้ว สอง จอรวมเป็น โอ้โห กี่นิ้วอะ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ หน้าจอแดชบอร์ดของคนขับก็แน่นอนไม่เป็นเข็มอีกต่อไปนะคะ ก็จะควบคุมหน้าจอทั้งหมดนะคะ ด้วยระบบ Touch นะคะ ด้วยตัว Touchpad ที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็มี interface ที่เป็นภาษาไทยเรียบร้อย นอกเหนือจากจอตรงนี้แล้วนะคะ เห็นด้านบนไหมคะ ที่ฉายอยู่กลางอากาศนะคะ อ่า นั่นคือ Head Up Display ดูในกล้องอาจจะดูเหมือนเล็กนะคะ แต่ถ้าดูจริงๆเนี่ยใหญ่ ใหญ่แล้วชัดมากพอสมควรเลย บางคนที่ไม่ชินอย่างเน้งเนี่ย เวลาที่มาขับรถที่มี Head Up Display เนี่ย ก็จะรู้สึกแบบหืออะไรมันอยู่กลางถนนนิดนึงนะ ส่วนใหญ่บางทีถ้าเน้งขับเองเน้งปิดตลอดนะคะ แต่บางคนที่ใช้ชินเขาบอกชอบมาก คือเหมือนลืมแดชบอร์ดตรงนี้ได้เลย คือมองตรงนั้นได้เลยแบบอิสระเสรีมากนะคะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยนะคะก็จะเป็นพวงมาลัย สาม ก้าน เอ เอ็ม จี ในรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันดี ฝั่งนี้ก็จะเป็น touchpad นะคะที่เลือกโหมดการใช้งานได้เยอะมากนะคะ แล้วตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้เรียกว่าใช้ได้บ่อยมากจำตัวโลโก้เบนซ์ที่เป็นทึบได้ไหมคะ ตัวนั้นคือเซนเซอร์ Distronic Brake เราสามารถปรับให้ตัวรถเนี่ยรักษาระยะห่างจากสิ่งกีดขวางด้านหน้ากี่เมตรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกได้ตามความต้องการของเราเลย มาถึงจอใหญ่นะ หลายคนก็จะเคยเห็นในรีวิวจอใหญ่นี้ไปหลายรอบแล้วนะคะ ในรุ่นใหม่ๆนะคะ เราก็จะเรียกว่าตัว Mercedes-Benz User Experience หรือว่า เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวจอเนี้ยมันก็จะสามารถเหมือน Customize ค่ะ ตามโปรไฟล์ของเรานะคะ ว่าเราเป็นใครนะคะ เราเป็นเจ้าของรถชื่ออะไรนะคะ เราชอบเบาะแบบไหนชอบเพลงแบบไหนตั้งค่ายังไง พอเราขึ้นมามันจำเราได้ มันก็จะตั้งค่าทุกอย่างเนี่ยให้เราแบบนั้นเลยนะคะ ก็จะใช้ได้หลายอย่างนะคะ จะวิทยุนะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto หรือว่าจะเป็นเลือกสรรนะคะ เอ่อตาม การตั้งค่าต่างๆของตัวรถนะคะ ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะคะ อย่างง่ายดายเลยทีเดียวค่ะอ่านะคะเนงก็ชอบมากนะคะ การโชว์ออปชัน Ambient Light นะมันกุ้งฟุ้งฟิ้งกิ้งกล่องแก้วมากนะคะอ่าวันนี้เนงใส่เสื้อสีชมพูนะคะ ชมพูบานเย็น ก็เลยจะขออนุญาตเลือกสี Ambient Light ให้เป็นสีเดียวกับเสื้อของเรา นี่นะคะ เข้ากับการเซลฟี่สุดๆอะทุกคนดูนะ ดูความชมพู นะคะ ใช่เลยเข้ากับการแต่งตัวของเราภายในวันนี้มากๆ มาโฟกัสที่ออปชันกันบ้างดีกว่านะ คือมัวแต่ตื่นตะลึงกับดีไซน์ที่มันแบบจึ้งจริงๆนะคะ กับความเป็น Edition วัน นะคะ ออปชันเลิศๆนะที่top up ไปจากตัว สามร้อย ดี เอ็ม จี ไม่ว่าจะเป็น Head Up Display นะคะ เครื่องเสียง Burmester สุดเพราะพริ้งนะคะ ทั้งคันนะคะ สบายๆ Sunroof อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็เนี่ยหล่อมากเลยโลโก้ Edition วัน ที่อยู่ตรงกลางนะคะของคอนโซลกลาง อันนี้ก็จะเป็น Open Pore Black Ash Wood นะคะ จับไปก็จะให้ความรู้สึกของเนื้อไม้เลยนะคะ ของคอนโซลกลางต่างๆ Touchpad Command Controller เหล่านี้ก็ยังใช้ได้นะคะ ตามที่เราคุ้นเคยกันค่ะ Option Safety เบื้องต้นเนี่ยก็มาเต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็นตัว Parking Pilot นะคะ จอดรถได้อัตโนมัตินะ เพราะว่าเราก็มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา อยู่แล้วนะคะ อ่า นะคะ นอกจากนั้นนะคะ อ่า ข้างหลัง ข้างหน้า ข้างๆ นะคะ ก็สามารถที่จะดูได้รอบคันเลยทีเดียว แล้วก็สามารถที่จะให้รถเนี่ยเขาเลี้ยวเข้าซอง หาที่จอดเอง เลี้ยวเข้าซองเอง โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเหยียบคันเร่งเหยียบเบรก ไม่ต้องหักเลี้ยวพวงมาลัยอะไรใดๆ อัตโนมัติทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหลังก็ยังมีตัว ม่านนะคะที่ปิดอัตโนมัติอีกด้วย เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังกันดีกว่า ความความเบาะ diamond cut ข้างหลังเนี่ยโอ้สวยมากจริงๆนะคะ แล้วเส้นสายของเอ่อสี copper ที่ตัดขอบเนี่ยทั้งหรูหราทั้งสปอร์ตทั้งดูแพงนะ ครบจบในสีเดียวจริงๆ เดี๋ยวพาไปนั่งข้างหลังกันค่ะ ตึง อ่ะ ตั้มอยู่ข้างในก็ได้มั้งคะกลัวฝนตกปะตั้มอยู่ที่เดิม และด้วยความที่เขาเป็น sport coupe นะคะดีไซน์เนี่ยด้านหลังเนี่ยนะคะหลังคาเขาจะลงมานิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเราไปเปรียบเทียบความกว้างสบายของเอ่อซีดานขนาดใหญ่อย่าง S-Class อย่างเงี้ยแน่นอนหลังคา S-Class มันก็จะสูงใหญ่กว่าค่ะแต่ว่าด้วยความ sporty ของตัวรถนะคะมันก็ทำให้เรานั่งได้ประมาณนี้แต่ก็สบายเลยทีเดียวนะคะใหม่มากจริงๆนะคันนี้วิ่ง สองหมื่น กิโลนะคะ พลาสติกยังอยู่แล้วโอ้โหหนังนะป้าชอบอะนั่งแล้วมันเนียนมันนุ่มอะ อธิบายยังไงดีอะ อารมณ์มันเหมือนกับแป้งพัฟอะค่ะเหมือนเวลาเราจับลงไปบนแป้งพัฟของผู้หญิงอะมันจะนุ่มๆเนียนๆดึงๆแบบนั้นอะสไตล์เหมือนโมจิไดฟุกุนะคะให้ความดึงๆประมาณนั้นนะคะแล้วก็ pattern ดูหรูหรามากแล้วก็ทุกคนจำได้ไหมคะเมื่อกี้เนี่ยเราไอ้นี่ไว้ถูกไหม เราดึงดึงเบาะหลังไว้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะพับโชว์นี่นะคะสี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบได้เลยนะคะสบายแบบนี้เลยซึ่งตรงนี้ก็พับได้นะเดี๋ยวจะพับโชว์ตอนหลังแต่ตอนนี้คือขอโม้ก่อนนะคะ เนื่องจากฝนตกพรำๆนะเราจะไม่เปิดหน้าเครื่องนะคะเราเล่าเครื่องยนต์ตรงนี้เลยแล้วกันตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ diesel ค่ะทุกคนใครที่ชอบ diesel นะคะประหยัดน้ำมันเอ่ยแหมน้ำมันยุคนี้แพงขนาดนี้นะคะ ใครใช้รถ diesel ก็เรียกว่ากำไรกว่าคนใช้รถเบนซินเยอะเลยนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยคือคันนี้นะคะ พอหมด warranty ก็ยังสามารถที่จะ บำรุงรักษาได้ถูกแล้วก็ง่ายกว่าด้วยสำหรับเครื่องยนต์ diesel นะคะสองร้อยสี่สิบห้าแรงม้าปูดปูสบายๆแรงบิดอัดเต็มแน่นอนค่ะห้าร้อยนิวตันเมตรนะคะใครที่อยากได้รถที่พรั่งพร้อมทั้งความแรงทั้ง performance แล้วก็ทั้งความ rare limited สวยหรูดูแพงแล้วยังมีฟังก์ชันใส่ของได้ในคันเดียวกันโอ้โห perfect กว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะ สามจุดสี่เก้า ล้านบาท F มาเลยค่ะบอกเบอร์โทรศัพท์ไว้เลยค่ะศูนย์ เก้า สองนะคะ เก้ สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง หรือแอดไลน์เข้ามาคุยกันที่เครื่องหมายแอดและตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall นั่นเองนะคะ นะคะ และแน่นอนนะคะเราจะปิดท้ายคลิปกันด้วยการ ชวนทุกคนเข้ากลุ่ม Open Chat นะคะ แชร์ลูกโซ่ของเรานะคะ ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะคะ บางครั้งก็มีพี่มิชนะคะ มิจฉาชีพนะคะ โอ้โห มาโพสต์ชวนอยู่ในกลุ่ม แอดมินนี่บล็อกแทบไม่ทันเลยนะคะ สารพัดสารเพนะคะ แอดมินตอนนี้งานหลักคือบล็อกมิชนะคะ ก็สามารถที่จะกดเข้าร่วมกลุ่มนะคะ Open Chat ของเราได้ ในนั้นจะมีอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ก่อนไลฟ์สดให้ทุกคนได้ชมกันก่อนใครเลย ใครอยู่ในกลุ่มมีสิทธิ์เลือกของสวยๆก่อนนะคะ อ่า ฝากไว้นิดนึงสำหรับยอดจัดไฟแนนซ์นะคะสองล้านเจ็ดแสนบาท ผ่อน ห้า ปีสบายๆ เดือนละ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ใครเนาะจะได้เป็นเจ้าของ CLS สุดหล่อคันนี้ อยากเห็นหน้าคนขับมากๆเลยนะคะ เพราะว่า โอ้โห รถสวยจริงๆค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ